ทุกคนมา อุ้ย ข้าวฮ้อนๆ ห่วยๆ พี่น้อง เบิ่ง พู้น พู้น โอ้ย ควันออก ควันออกห่วยๆ วันนี้มากินขนมจีนซาวน้ำปลาร้า ซาวแบบกินแบบร้อนๆ เดี๋ยวนะ ว่าแมงวัน ขอร้อง เทใส่ เทใส่มันจั่งได้ซดน้ำพี่น้อง ไม่รู้จะนัวหรือเปล่าเนาะ ปรุงมาแล้วนะ ถ้าไม่นัวจิ้มกะปิเอา หรือไม่ก็เอาไอ้นั่น น้ำปลาร้ามาใส่ เดี๋ยวอิงจะไปเอาน้ำปลาร้ามาใส่ มีบักกะถินนำพี่น้องเห็นบ่ เม็ดกระถิน เพื่อนอิงเก็บมาฝากอิง เป็นตาแซ่บ วันนี้อิงได้พริกเขียวมาใหม่ วันนี้ไม่ใช่พริกแช่แข็งนะเพื่อนๆ เห็นไหม เยอะมาก อิงไปซื้อมาสดๆ เมื่อคืน สั่งกับเพื่อน 1 กิโล ทุกคน อิงจะเล่าให้ฟังเรื่องตลกขำขันของอิง ทุกคน อิงว่าจะมาร้องเพลงชาติให้เพื่อนๆ ฟัง อิงว่าจะมาร้องเพลงชาติให้เพื่อนๆ ฟัง ไม่ใช่ อิงว่าจะมาเปิดเพลงชาติ เคารพธงชาติแล้วก็ร้องเพลง แต่อิงลืมรหัสผ่านเฟซบุ๊ก อิงลืมรหัสผ่านยูทูบอิง เครื่องเก่า เพราะว่าเครื่องนี้อิงใช้ถ่าย เครื่องนี้อิงใช้ถ่ายคลิปไง และเครื่องนั้นน่ะ อีกเครื่องหนึ่งอิงว่าจะมาเปิดเพลง อิงลืมรหัสเข้ายูทูบ มันเปิดไม่ได้ วันนี้อิงจะมาแนะนำวิธีกินยังไงให้ไม่เจ็บท้อง นี่ อิงกินพริก กินนมก่อน วันนี้อิงจะกินโค้กได้เต็ม วันนี้อิงจะกินโค้กได้เต็ม เต็มแบบเต็มใจแล้ว เพราะว่าคนบางคนที่เป็นพรีเซนเตอร์ เขาโดนปลดแล้ว คนที่มาด่าประเทศไทยนะ โดนปลดจากพรีเซนเตอร์โค้กแล้ว อิงก็เลยกิน แต่ก่อน ตอนแรกอิงว่าอิงจะหยุดกินนะเพื่อนๆ คนที่เขามาด่าประเทศไทยนะ เขาเป็นพรีเซนเตอร์โค้กอะ คนเขมรนะ แวนด้า เพื่อนรู้จักไหมแวนด้า โอ้ย อิงกินโค้ก อิงกินนี่ก่อน แวนด้านักร้องฮิปฮอป ที่มาด่าว่าประเทศไทยเรานะ เขาโดนปลดจากพรีเซนเตอร์โค้กแล้ว อิงก็เลยจะกินวันนี้ ปกติอิงว่าอิงจะไม่กิน พี่น้องคุณ ว่าแม่นกิโลหนึ่งคุณวะนี่ แซ่บแฮง ซดน้ำก่อน ตอนแรกอิงตั้งใจว่า ตั้งใจว่าจะมาเปิดเพลงชาติไทย ยืนเคารพธงชาติก่อนจะกินนะ อิงลืมรหัสผ่าน อ๋อ เผ็ด โอ้ย เผ็ด ข้าวก็ฮ้อนๆ ซะบัดนี้ เผ็ดแฮงพี่น้อง พี่น้องเคยเผ็ดแบบลมออกหูบ่ ไป สงสัยยังกินได้ลูกเดียวเลยวันนี้ เว้ย เผ็ดแบบลมออกหู เพีย ซดเอาแม่บักกะที เผ็ดแฮง กินบ่ได้เลย กินนมก่อนเพื่อนๆ กลัวเจ็บท้อง เผ็ดจนนมออกหู เผ็ด พริกอิหยังคือเผ็ดคักแท้พี่น้อง ถามเนี่ย ไม่นัว เผ็ด คนขึ้นมา หลายๆ อิงตั้งใจแท้ๆ อุตส่าห์เตรียมโทรศัพท์มา ว่าจะมาเปิดเพลงชาติ ยืนเคารพธงชาติ ก่อนจะกินน่ะ ลืมรหัสเข้า YouTube ตัวเอง เพราะอิงไม่ได้ใช้นานมากเครื่องนี้ ข้าวเหนียว สวยมาก อิงไปซื้อ ขอโทษนะ สั่งกับเพื่อนอิง 20 กิโล เมื่อคืนแฟนอิงไปแบกเอา ลองกินลูกเล็กๆ ดูก่อน เผ็ด ลูกเล็กๆ ก็เผ็ด คนที่มาด่าประเทศไทยเรา เขาถูกเลิกจ้าง เขาถูกยกเลิกเป็นพรีเซนเตอร์แล้ว โค้กอะ อิงก็เลยเอามากิน แล้วอิงจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง มีผู้หญิงประเทศลาว ผู้หญิงคนลาว เขาไปได้แฟนที่กัมพูชา เขาไปได้แฟนคนกัมพูชา แล้วก็น่าจะอยู่กัมพูชาหรือเปล่า อิงไม่รู้ แล้วเขามาทำคลิปด่าให้คนไทย อิงรู้สึกโมโหมาก เขาบอกว่า ไม่มีใครอยากเป็นพี่เป็นน้องกับประเทศลาว ไม่อยากเป็นพี่เป็นน้องกับประเทศไทยหรอก เขาบอก เขาบอกว่าแต่ก่อนนะ แต่ก่อนนะ คนไทยชอบดูถูกคนลาว อีลาว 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 อย่างงู้นอย่างงี้ แล้วพอมีสงคราม แล้วก็พอมีสงคราม ก็จะมาหาพรรคหาพวก มาเอาคนลาวมาเป็นพวกอะไร เขาบอก นางบอกว่า ไม่ต้องมาหาพรรคหาพวกค่ะ คนไทย ไม่มีใครอยากเป็นพี่เป็นน้องกับเธอหรอก นางบอก บอกว่า แต่ก่อนประเทศไทยดูถูก อีลาวอย่างงู้น อีลาวอย่างนี้ ก็พูดเกินไป คิดในใจนะ คนอื่นน่ะ ประเทศลาวคนอื่นน่ะ เขาอยากเป็นพี่เป็นน้อง ตั้งแต่เกิดสงครามแล้วค่ะ ฉันจะบอกเธอ อิงจำชื่อนางไม่ได้ อิงเห็นผ่าน อิงเลื่อนไปผ่านที่เฟซบุ๊กอะ เห็นคลิปนางมาพูดเยาะเย้ย ฉันจะบอกเธอให้นะ นางคนนั้นน่ะ นางคนลาวคนนั้นน่ะ เธอไม่รู้อะไร ก่อนที่จะเกิดสงครามแล้วค่ะ ประเทศไทยกับประเทศลาวเขาเป็นพี่น้องกันมานานแล้ว เธอไปได้ผัวคนเขมร เธอก็ทำมาด่าประเทศไทย มีแต่เธอคนเดียวแหละค่ะ ที่ไม่รัก ที่ไม่อยากเป็นพี่เป็นน้องกับประเทศไทย คนอื่น คนลาวคนอื่นเขาอยากเป็นค่ะ แล้วก็เป็นมาตั้งนานก่อนจะเกิดสงครามแล้วค่ะ แต่เพียงเธอเกิดการขัดแย้ง ความขัดแย้ง เธอก็เลยเอามันไปเป็นประเด็นมาพูดค่ะ ว่าคนลาวไม่อยากเป็นพี่เป็นน้อง เขาเป็นมาตั้งนานก่อนที่จะมีเรื่องขัดแย้งไทยกัมพูชาแล้ว ฉันคนหนึ่งฉันเป็นคนชอบประเทศลาวมาตั้งแต่นานแล้วค่ะ แต่ก่อนที่ฉันจะมาได้มีแฟนฝรั่งอีก ฉันทำงานอยู่ประเทศไทย ฉันดู YouTube ทุกวัน ฉันดู YouTube ฉันไปติดตามคนลาวตั้งหลายคนค่ะ ตั้งแต่ก่อนที่ฉันจะ หลายปีมาแล้ว แต่สมัยฉันเป็นสาวนู่น ฉันไม่ได้เพิ่งมาพูดว่าเป็นบ้านพี่เมืองน้อง ก็เพิ่งมาพูดเพราะว่ามันเกิดความขัดแย้ง ก็เลยแบบว่า ที่พูดวันนั้นก็คือว่า อิงน่ะจะไปเที่ยวประเทศลาวดีกว่า อิงว่า ประเทศเขมรน่ะ เขาไม่จริงใจกับเรา อิงพูด ก็เลยพูดถึงประเด็นนี้ขึ้นมา แต่พูดถึง แต่ก่อนที่จะมีสงครามอะ คนลาวคนไทยรักกันมานานแล้วค่ะ เธอไม่รู้ บ้านฉันน่ะ มีแฟนเป็นคนลาว ไปแต่งงานกับคนลาวหลายคนค่ะ บ้านฉันบ้านแก้งกอกนะ อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลนะ มีเมียคนลาว คนลาวก็มาอยู่ประเทศไทย มีครอบครัวที่บ้านฉันน่ะ มีลูกครึ่งลาวตั้งเยอะ มันจะบอกอะไรให้ แล้วเขารักกันมาตั้งนานแล้ว มีแต่เธอคนเดียวแหละที่ไม่รักประเทศฉัน ฉันก็ไม่สนใจค่ะ ฉันคัดเธอออกไป แต่เธออย่ามาขอความช่วยเหลืออะไรจากประเทศฉันนะ จะได้ช่วย มีเธอคนเดียว นอกนั้นคนลาวเขาดีหมด แล้วเขาก็รักประเทศไทยมาตั้งนาน และฉันก็รักประเทศลาวมาตั้งนานค่ะ ฉันติดตามคนลาวทำเพจทำ YouTube ตั้งหลายคนค่ะ ฉันดูทุกวัน เมื่อเช้าฉันก็ดูค่ะ ตอนฉันทำอาหาร ฉันติดตามอะไรนะ แกเป็นกะเทย อิงจำชื่อไม่ได้ ก็ชื่ออะไร อิงชอบแกมาก เป็นกะเทย แกน่ารักมาก อิงไปติดตามคนลาวตั้งเยอะนะ และนานก่อนที่จะมีสงครามด้วย เพื่อนๆ อิงจะบอกให้ฟัง ไม่ใช่ว่าสงครามแล้วมาหาพรรคหาพวกแบบนั้น ไม่ใช่ค่ะ จะหาพรรคหาพวกทำไม ประเทศไทยเขาไม่เคยกลัวใครอยู่แล้ว ทหารเขาแข็งแกร่งเก่งจะตายปกป้องประเทศ แล้วคำที่ว่าหาพรรคหาพวกมันไม่ใช่ว่าหาง่ายๆหรอก ไม่ใช่ว่า ไม่เหมือนเด็กน้อยในโรงเรียนตีกัน เออ เธอมาอยู่พรรค เธอมาอยู่พวกฉัน เธอไปอยู่พวกโน้น แล้วก็รุมตีกันแบบนั้น มันไม่ใช่ค่ะ ทุกวันนี้ ถึงในใจนะ เออ ฉันเข้าข้างประเทศเธอ แต่ไม่มีสิทธิ์ ไม่มีใครไปสามารถ อู้ ฉันจะสู้รบกับเธอ ฉันจะสู้รบกับเธอแบบนั้นง่ายๆ มันไม่ใช่เรื่องง่ายหรอก จะบอกให้ ไม่ใช่แบบ เออ ฉันเข้าข้างเธอแล้วฉันจะไปรบช่วยเธอ มันไม่ใช่นะเพื่อนๆ แล้วยังมาพูด โอ้ย ให้อิงเห็นนะ จะตบสั่งสอนให้ เพื่อนๆ ขอโทษเด้อ มันพูดไม่สุภาพ ถ้าเจอนางนะ โอ้ย แล้วพูด หลายคลิปมาก มาพูด ไม่ต้องมาหาพรรคหาพวกค่ะ อะไรมาว่าคนไทย โอ้ย ใครเข้าไปหาพรรคหาพวก แล้วเธอมาช่วยอะไรได้ไหมประเทศฉันนะ เธอมาพูดแบบนั้น ตัวเองยังเอาไม่รอดอยู่ ไปเอาผัวเขมรไปอยู่เขมรเนี่ย ไปอยู่บ้านเขา ไอ้ที่อิงมาพูดอย่าง อิงเกลียดนางคนเดียวนะเพื่อนๆ ทุกคนประเทศลาว อิงรักหมดนะ อิงเกลียดนางคนนั้นมาก อย่าให้เจอ ใครเข้าไปหาพรรคหาพวก เพื่อนๆ ขอโทษด้วย อิงมาบ่นให้ฟัง อิงเหลือใจ ไม่ได้พูดเล่นเพื่อนๆ มาพูดให้ประเทศเรา เธอก็ไปอยู่ เธอไปเข้าข้างผัวเขมรเธอค่ะ มันมาด่าประเทศฉันแบบนี้ เขารักกันมาตั้งแต่นานแล้วค่ะ คนไทยกับคนลาวสมัยไหนแล้ว สมัยปู่ย่าตายายฉันนะ คนลาวอยู่บ้านฉันเยอะมากค่ะ คนประเทศลาวแต่งงานกับคนประเทศฉัน คนบ้านฉัน ก็มาอยู่ลูกหลานลูกครึ่งลาวเยอะ เขารักกันมาตั้งนานแล้ว แต่ก่อนฉันก็ไป แต่ก่อนฉันเป็นเด็กวัยรุ่นนะ ฉันไปเที่ยวฝั่งลาวค่ะ ฉันไปด่านช่องเม็ก ฉันไปบ่อยมาก สนุก ไปกินเฝอที่ลาว ด่านช่องเม็ก ที่อยู่โขงเจียมนะเพื่อนๆ อำเภอโขงเจียมอะ เพราะว่าบ้านอิงจังหวัดอุบลนะ อำเภอศรีเมืองใหม่ บ้านอิงนะห่างจากโขงเจียม 32 กิโล อิงก็ไป ไม่รัก ไม่รักประเทศไทยแล้วยังไปดู พูดเหมือนดูถูกประเทศตัวเองด้วย ว่าประเทศลาวนะไม่อยากเป็นพี่น้อง เขาอยากเป็นหมดค่ะ มีแต่เธอคนเดียวไม่อยากเป็น <laughs> จริงไหมเพื่อน อิงอิ่มแล้ว อิงขอโทษ อิงกินเยอะไม่ได้วันนี้ อิงแน่นท้อง โอ้ย แมงวัน แมงวัน โอ้ย แมงวัน อิงอยากมาทักทายเพื่อนๆ เฉยๆ อิงคิดถึงเพื่อนๆ ทุกคน ฝนจะตกเพื่อนๆ อิงกินโค้กก่อน ผัวเมียเขาก็มาว่า ผัวเมียเขา คู่ดาราเขาก็มาว่า โพสต์อะไร Don't Thai to me, Don't Thai to me อะไรไม่รู้ โอ้ย อิงสู้ไม่ไหวเลยเพื่อนๆ อิงกิน 2 เม็ดสลบ อุ้ย พริกอิหยังคือเผ็ดคักแท้ อิงจุกท้อง อิงแน่นท้อง เมื่อวานอิงไปวันเกิด วันเกิดลูกชายเพื่อน ก็เลยดื่มนิดหน่อย ก็เลยกินอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ จุก โอ้ย โอ้ย ส่วงพี่น้อง อิงขอโทษด้วย คลิปนี้อิงกินไปหมด เดี๋ยวอิงจะเก็บไปกินตอนเที่ยง อิงจุก เดี๋ยววันหลังกินจัดเต็มให้ดู หาแนวอื่นมากินวันหลัง วันนี้อย่ามาพูด ที่จริงอิงไม่หิวเท่าไหร่ไง จุกท้อง อิงอยากมาพูดเรื่องคนลาวคนนั้นแหละ ผู้หญิงคนลาว ไม่ได้ว่าให้คนลาวนะ คนลาวดีหมด อิงรักมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายาย แต่อิงเกิดมานะ อิงจำความได้ อิงก็ไปเที่ยวประเทศลาวกับพวกแม่อิง ไปด่าช่องแม่ ในยูทูบอิงก็ดูคนลาวในเพจอะไร อิงติดตามจอยนะ จอยคนลาวนะ จอยที่ว่าเว้าแล้วก็ไปนะ อิงก็ติดตามมาตั้งนาน ก่อนจะเกิดสงครามด้วยซ้ำ เขารักกัน มาพูด อิงโมโห อิงเลยมาพูดให้นางนั่น นางคนนั้นน่ะ มาออกตัวว่าประเทศเราทำไม ทุกคน อิงไปแล้วนะ อิงเจ็บท้องแล้ว จุก โอ้ กินเยอะ กินน้ำ ฝนจะมาแล้ว มืดฟ้ามัวดิน เห็นไหม เหงื่ออิงแตก มันร้อนมาก เพื่อน อิงไปแล้ว อิงขอโทษ อิงกินไม่หมด อิงจะกินให้หมด เสียดาย บ๊ายบาย คิดถึงเพื่อนๆทุกคน เจอกันคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุข รักประเทศไทยที่สุด ดวงใจ อยู่เหนือหัวตลอดกาล